สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับหนึ่งในอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทรงพลังและล้ำสมัยที่สุดในยุคนี้ นั่นก็คือปืนกลหนัก Futuristic Fighting Thailand Heavy Machine Gun อาวุธที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในวงการป้องกันประเทศ ด้วยดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่นและศักยภาพที่เหนือระดับ ตั้งแต่แรกเห็นอาวุธชิ้นนี้จะสะกดสายตาด้วยรูปลักษณ์ภายนอกที่ดุดันและล้ำอนาคต ตัวปืนมาพร้อมพื้นผิวสีดำด้านที่ให้ความรู้สึกแข็งแกร่ง ผสานกับด้ามจับแบบ ergonomic และลำกล้องเสริมความแข็งแรงที่ถูกออกแบบเพื่อให้ใช้งานได้ทั้งในภารกิจที่ต้องการความแม่นยำและพลังการยิงอย่างต่อเนื่อง เส้นสายและมุมองศาที่เฉียบคมทำให้ตัวปืนดูทันสมัยและเพิ่มความคล่องตัวในการเคลื่อนไหว วัสดุที่ใช้เป็นโลหะผสมเกรดพิเศษและโพลิเมอร์เสริมแรง ทำให้ปืนทนต่อสภาพแวดล้อมรุนแรง ไม่ว่าจะเป็นป่าดิบชื้นหรือทะเลทรายที่แห้งจัดโดยไม่เสียความแข็งแรง การกระจายน้ำหนักตั้งแต่พานท้ายไปจนถึงขาทรายถูกออกแบบอย่างพิถีพิถัน ช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถควบคุมแรงถีบและยิงได้แม่นยำแม้ในจังหวะยิงรัว นอกจากนี้ยังมีระบบระบายความร้อนขั้นสูง เช่นช่องลมบนลำกล้องและสารเคลือบลดความร้อน เพื่อป้องกันการ overheat เมื่อยิงต่อเนื่อง ซึ่งเป็นจุดเด่นที่ทำให้ปืนรุ่นนี้เหนือกว่าปืนกลหนักทั่วไปในระดับเดียวกัน เมื่อพูดถึงโครงสร้างภายในก็ยังคงน่าประทับใจไม่แพ้ภายนอก ระบบกลไกภายในถูกออกแบบอย่างละเอียดเพื่อให้ทำงานอย่างแม่นยำและเสถียร รวมถึงระบบลดแรงถีบขั้นสูงที่ช่วยลดแรงสะท้อนได้อย่างมาก ทำให้ผู้ใช้งานควบคุมการยิงเป็นชุดได้ง่ายขึ้น และเพิ่มความแม่นยำของวิถีกระสุน ระบบป้อนกระสุนได้รับการปรับแต่งให้รองรับสายกระสุนความจุสูง ทำให้ยิงต่อเนื่องได้โดยไม่สะดุด ช่องหล่อลื่นอัตโนมัติและระบบทำความสะอาดตัวเองช่วยลดความจำเป็นในการบำรุงรักษาบ่อยครั้ง ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบสำคัญในสถานการณ์ภารกิจยาวนานที่ความน่าเชื่อถือเป็นสิ่งสำคัญสูงสุด ชุดไกปืนถูกตั้งค่าให้ตอบสนองรวดเร็วแต่ยังคงความปลอดภัย ส่วนลำกล้องและรังเพลิงภายในถูกออกแบบเพื่อเพิ่มความเร็วกระสุนและความเสถียรของวิถีทำให้ทุกนัดทรงพลังและแม่นยำนอกจากนี้โครงสร้างภายในยังรองรับการถอดเปลี่ยนโมดูลต่างๆได้ง่ายผู้ใช้งานสามารถปรับปืนให้เหมาะกับภารกิจแต่ละแบบได้อย่างสะดวก ไม่ว่าจะเป็นภารกิจยิงระยะไกลหรือการยิงกดดันพื้นที่ ด้านสมรรถนะการใช้งานปืนกลหนักรุ่นนี้ทำผลงานได้อย่างโดดเด่น อัตราการยิงสูงและสม่ำเสมอโดยไม่ทำให้ความแม่นยำลดลง ระยะทำการที่มีประสิทธิภาพยังไกลกว่าปืนกลหนักหลายรุ่น ทำให้เหมาะทั้งการโจมตีและการป้องกัน พลังการยิงที่มากรวมกับระบบลดแรงถีบทำให้ผู้ใช้งานสามารถสังหารเป้าหมายหอลายจุดได้อย่างรวดเร็ว ลำกล้องที่ออกแบบพิเศษช่วยให้วิถีกระสุนมีเสถียรภาพมากขึ้นทำให้การยิงระยะไกลแม่นยำขึ้นปืนยังรองรับอุปกรณ์เสริมมากมาย เช่นกล้องเล็งเครื่องชี้เป้าเลเซอร์และท่อเก็บเสียงเพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งานไม่ว่าจะติดตั้งบนรถยนต์ขนส่งทางทหาร ฐานยิงหรือใช้เป็นปืนประจำตัวหน่วยรบ ปืนกลหนักรุ่นนี้ก็ยังทำงานได้ดีภายใต้ความกดดันและสภาพแวดล้อมสุดขั้ว ในด้านความปลอดภัยปืนรุ่นนี้ถูกออกแบบให้คำนึงถึงผู้ใช้สูงสุด มีระบบความปลอดภัยหลายชั้นเพื่อป้องกันการลั่นไกโดยไม่ตั้งใจ รวมถึงสวิตช์เลือกโหมดการยิงที่สามารถสลับเป็นยิงทีละนัด ระเบิดชุดหรือยิงอัตโนมัติอย่างรวดเร็วช่วยให้ควบคุมสถานการณ์ได้ดียิ่งขึ้น ระบบบล็อกความปลอดภัยถูกติดตั้งในหอลายจุดเพื่อให้มั่นใจว่าปืนจะไม่ลั่นแม้ในสถานการณ์ที่มีแรงกระแทกหรือแรงสั่นสะเทือนสูง ปืนยังมีเซ็นเซอร์ตรวจจับความร้อนเพื่อเตือนผู้ใช้เมื่ออุณหภูมิของลำกล้องสูงเกินไป ลดความเสี่ยงจากความผิดปกติหรืออันตรายต่อผู้ใช้งาน การจัดวางตำแหน่งด้ามจับและปุ่มควบคุมยังถูกคิดมาให้ใช้งานง่าย แม้ผู้ใช้ที่มีประสบการณ์ไม่มากก็ยังสามารถใช้ได้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ หนึ่งในจุดขายสำคัญคือความโดดเด่นและความล้ำสมัยที่แตกต่างจากปืนกลหนักทั่วไป น้ำหนักที่เบากว่าแต่ยังคงความทนทานสูง ทำให้เคลื่อนย้ายได้ง่ายโดยไม่เสียพลังการยิง ระบบเล็งดิจิทัลและการปรับแต่งแบบโมดูลาร์ช่วยให้ใช้งานได้หลากหลายสภาพสนามรบ ตั้งแต่สงครามในเมืองจนถึงการรบพื้นที่โล่ง ระบบภายในที่ต้องการการบำรุงรักษาน้อยและการเปลี่ยนสายกระสุนได้รวดเร็วหมายความว่าทหารสามารถทุ่มเวลาให้การต่อสู้ได้มากกว่า อีกทั้งความสามารถในการใช้งานได้ในสภาพอากาศแปรปรวนเช่นฝนหนัก ความชื้นสูงหรือฝุ่นจัดก็ยังคงทำงานได้ดีแสดงถึงความพิถีพิถันในการออกแบบ ปืนกลหนักรุ่นนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงอาวุธ แต่เป็นเทคโนโลยีที่ถูกสร้างมาเพื่อมอบความได้เปรียบทางยุทธวิธีอย่างแท้จริง แน่นอนว่านวัตกรรมระดับนี้ย่อมมาพร้อมราคาที่สูง ปืนกลหนัก Futuristic Fighting Thailand Heavy Machine Gun จัดอยู่ในกลุ่มระดับพรีเมียมสะท้อนถึงวัสดุขั้นสูงระบบกลไกที่ซับซ้อนและเทคโนโลยีที่บูรณาการอย่างเต็มที่ ราคาจะแตกต่างตามสัญญาจัดซื้อรูปแบบการติดตั้งและอุปกรณ์เสริมแต่โดยรวมถือเป็นอาวุธที่ออกแบบมาสำหรับกองทัพมืออาชีพมากกว่าตลาดทั่วไป แม้ว่าจะมีราคาสูงแต่สิ่งที่ได้รับคือศักยภาพการรบที่ดีขึ้น ความทนทานและความคุ้มค่าในระยะยาวซึ่งเป็นเหตุผลที่หลายหน่วยงานมองว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับอนาคตของยุทโธปกรณ์ สุดท้ายนี้ ปืนกลหนัก Futuristic Fighting Thailand Heavy Machine Gun คือการผสานระหว่างความทรงพลังของ